เดี๋ยวเราจะเอาแตรลมนะครับมาทำปลายท่อแล้วมาฟังเสียงกันว่าตัวแตรลมเนี่ยเสียงมันจะดังเหมือนก๋วยเตี๋ยวเป็ดไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ อี พี Content พี่เลนพี่เลนจำคลิปท่อไอเสียจากยางมอไซค์ได้ไหมเนี่ยที่ทำใส่น้องเหลืองเนี่ยโอ้โหแล้วคอมเมนต์น้องๆเยอะมากบอกว่าพี่ชาติให้เอาอุปกรณ์ต่างๆมาทำเป็นท่อไอเสียดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงทีนี้การที่เอาอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆมาทำมันก็ไม่ได้นะสำหรับช่อง Chuchat จะเล่นอะไรแผลงๆทีก็เดี๋ยวขออะไรที่มันใหญ่ๆหน่อยนั่นก็คือเดี๋ยวพี่เอาอุปกรณ์ที่มันให้เสียงที่มันดังแบบปุ้มปามปุ้มปามนั่นคือแตรลมเดี๋ยวเราจะเอาแตรลมนะครับมาทำปลายท่อแล้วมาฟังเสียงกันว่าตัวแตรลมเนี่ยเสียงมันจะดังเหมือนก๋วยเตี๋ยวเป็ดไหมก๋วยเตี๋ยวเรือไหมหรือว่ามันจะดังเหมือนแตรลมทั่วไปที่มันทำหน้าที่ของมันนะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะไม่เคยทำอยากจะรู้ว่าถ้าเอาแตรลมมาทำปลายท่อเครื่องซีวิกเนี่ยมันจะดังยังไงนี่ยังไงฮะคลิปที่แล้วนี่คอมเมนต์กันมาบานเลยพี่ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยเอานู่นเอานี่มาทำเป็นปลายท่อเราจะมาเอาดีทางด้านรีวิวท่อใช่ไหม <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีรถซ่อมอะไม่ค่อยมีรถซ่อมไม่ค่อยมีรถทำให้ดูส่วนวิบากก็กำลังทำอยู่นะไม่ต้องทวงนะตอนนี้ใส่แฮนด์แล้วนะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าแตรลมที่ได้จะเป็นยังไงของที่จะเอามาทำในวันนี้ก็ไม่ใช่ของใครอะของพ่อยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าพ่อยังมีแตรลมอยู่อันหนึ่งเห็นอยู่เดี๋ยวมาถอดปลายออกเลยแล้วก็เอามาใส่ปลายท่อดูนี่จะดังไหมก่อนอื่นที่จะไปนะครับอย่าลืมนะครับน้ำยาเช็ดรถ Crazy Car ไปเลือกซื้อกันได้เลยในเพจ Crazy Car เลยครับผมยังขายอยู่ทุกวันนี้ขายดีด้วยไม่มีเวลาเลยไม่มีเวลาขายไม่ใช่ไม่มีเวลาแพ็คไม่มีเวลาทำอย่างอื่น
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉัน
อืม แล้ว ทะเลน ทะเลนทะเลนเจอแล้ว ทุกคน โอ้ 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 แต่ลมมรณะ อันนี้แหละที่นี้มันโดนมาวันนั้นอยู่ในห้องอ่ะ <laughs> เบาเดี๋ยววันเนี้ยติดเครื่องปลุกเลยดูดิจะได้ยินกันทั้งบ้านไหมเดี๋ยวไปลอง modify ดูก่อนมันจะได้ประมาณไหนนะ โอเคก่อนอื่นเลยนะน้องๆเดี๋ยวเราต้องถอดตัวแต่ออกมาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ถอดไฟตรงเนี้ยลมตรงนี้มันมันไม่สามารถทำให้มันดังได้สิบสองโวลต์นะเดี๋ยวเราถอดเกลียวนี้ออกมาก่อนดีกว่า ออกเลยนะครับทุกคน โอ้ถอดออกมาแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่หมุนเกลียวออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็เอาตรงนี้รัดท่อยางแล้วเราก็เอาไปรัดกับปลายท่อแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นนะทุกคนต่อท่อกันเลยยางมอไซค์เส้นที่เราตัดทำท่อแล้วพี่แล้วเดี๋ยวเราก็มาสวมเข้าไปอย่างนี้ นี่เดี๋ยวทุกคนมีแนวคิดอะไรก็บอกมาเหมือนเดิมนะอันนี้พี่คิดได้ว่ามันต้องใช้อันนี้เห็นน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาเยอะอยู่ว่าให้เอาไอ้ท่อน้ำให้เอากระปุกให้เอานู่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกให้เอาแต่ อุดหูยัง
โอ้
เฮ้ยติดเครื่อง
คนแถวบ้านหูแตกเลยเนี่ย
เออเอายัง
สี่ร้อยเดซิเบลอ่ะ
โอ้โหดูนี่เนี่ย
กูไม่มีอะไรจะทำกูวุ่นวายอยู่กับรถกูเนี่ย
เจ้าของรถ อุดหูก่อนเสียงดังมาก
เดี๋ยวแซดเอ็กกูมั่งเดี๋ยวคันนี้มั่งอะไร
เอายัง
เอาดิ
เอายัง
เอา โห
อะไรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย ไม่มีเสียงอะไร เสียงเงี้ยก็งูเห่า
เฮ้ยทำไมมันเบาวะ
โอ้ มันไม่ดังมันไม่มีลิ้นนะพี่
เบิ้ลนี่เบิ้ลนี่
ไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวกำเนิดเสียง
เออ โห
โอ้ย
มีแต่ควัน
พอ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 น้ำออกท่อไม่ดังว่ะหรือเครื่องมันเล็กไปวะ
เออเครื่องมันเล็กไปเหรอ
เครื่องมันเล็กเครื่องมันเล็ก
รถฟินฟินเครื่องกระจุยเดียว
โอ้โน่น
รถเนี่ยเขาไว้ปลูกผักกันเขาไม่มาขับกันแล้วรถพวกนี้ไม่มีใครขับหรอก
ต่อต่อรองเท้าหน่อยสุภาพ
โอ้โหรถ
นู่นเลยมึงไปคาราเบียนมึงเลย
รถพวกนี้ไม่มีใครขับแล้วรถปลูกผักไอ้คันนี้ขายนะขายหมื่นสองเลย
อ่ะแล้วเอาไง
ปากดี
เจ้าของไม่อยู่
ใช่เหรอ
ขายรถกู
หมื่นสองเหรอ ต่อคำเดียวได้ไหม
ว่า
เอาไปสองติดไว้หมื่น
<laughs> ลองใส่ไอ้คันที่แรงม้าเยอะๆดูหน่อยไอ้คันแรงม้ากระจุยเดียว
แรงม้าหรือแรงโม้เราพี่เติมน้ำมันหรือพี่เติมน้ำขิงโอ้โห
เติมน้ำเกลือเว้ย
โอ้โห
ต้องการแผลร่างกายต้องการยาแดงอ่ะมึงทำไมอ่ะ
เนี่ยใส่ไหนดีเมลกะดีหมวกอะ
ดีแม็กนี่ ผมว่าเมื่อกี้แรงแรงแรงม้ามันน้อยแล้วก็
ว่าใส่ ใส่สกูปี้ก็ขึ้นมั้ง
โหรถอย่างนี้ไม่เอาใส่ดีแม็กดูก่อน
โอ้โหมันจะยัดเข้าไหมน่ะ
ดีแม็กมันเครื่องสามพันมันน่าอ่ะอ๋อ ฉีก
ไอ้เหี้ย
อ๋อ แต่ว่าเรื่องฉีกโอเคแล้วเราก็รัดเหมือนเดิม
แล้วแล้วขับไปอย่างนี้เลยนะลากกรอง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 
เอ๊ะ เฮ้ยถ้า ถ้ามึงทำได้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ขับรอบมึงเลย
ตายแล้วเหรอ
น้ำหนึ่ง อ่ะทุกคนพร้อมยังวะ
เชี่ยน่ากลัว
พร้อมยัง จัดเลย
เครื่องแรงก็ต้องไปดัง
เออ
นี่ดังแล้วเหรอ อุ้ย
ไม่ดังว่ะ
เอ้า อะไรอ่ะ
แรงม้าน้อย
โห
เฮ้ยทำไมมันไม่ดังวะ
ต้องเอาลิ้นมาด้วยแล้วอยากดังต้องเอาลิ้นมาด้วย
ใช่
อ่ะดิไปทำลิ้นดีกว่าไปเออ
ต้องใส่ลิ้น
ไปทำนี้ก่อนนั่งนะประกอบกับ
มันมีลิ้นอยู่ไหม
<laughs> ลิ้นเนี่ยที่ตูดเนี่ยมีเอาเอาลมอัดก่อนดิเอาลมอัดก่อนดิ
มีมี เอาลมอ่ะนะ
เอาลมเทคก่อนดิ
เออว่ะ
ดังเหรอ
เออดังเปล่า
นี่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 เดี๋ยวเราเรามีท่อลม
โอ้ยคงไม่ต้องเข้าไปหรอกถ้าดังดังถึงนี่แน่
นี่
ยิ่งกว่าท่อแดงบางทรายอีกบอกให้ดังอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออ โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 เออว่ะ
ไอ้เหี้ยดังยิบหาย
นี่แค่ลมแล้วเนี่ยไม่ได้นี่ไม่ได้ต่อไฟ
เออ เหี้ยโคตรดังเลย
เฮ้ย
นี่เวลาใส่รถรถ
กูรู้แล้ว
เออ
มึงสนั่น
เออเดี๋ยวดูจะดังหรือเปล่าอย่าอย่าอย่าโม้เยอะเราอ่ะ
เออ โม้ไว้ก่อนดิ ไอ้สัสตอนนี้เบี้ยนก็เปลี่ยนชื่อแล้วไม่ใช่เบี้ยนเศร้าแล้ว
เออ โอ้เหี้ยเติมมาแล้วเติมน้ำขิงก็ไม่รู้รถอ่ะเหี้ยโม้เก่งมากเลย
ปวดเข็มมันถ่ายไปร้อยเส้นแล้วเนี่ย
ก็รูดอันเขาเอาไม่ได้ไม่ได้คอเล็กไม่เป็นไรหรอกโอ้โหงบก็เคยได้พายเส้นเดียว
ฮะ ช่วงนี้งบประมาณน้อย
ตัวนี้ไอ้ตัวนี้
โฆษณาไม่ค่อยเข้าบ่นเลย
อันนี้ที่ไปแกล้งไง
เดินผ่านบ่น
ใช่ปะที่ไปแกล้งช่อง yimnoi yimyai อ่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แต่เสียดายเจ้าของช่อง
เจ้าของช่องตาย
แกล้งได้ครั้งเดียว
เอาเว้ยไอ้งั้นซีวิกก็ดัง
เอาละ จริงปะ
เออ
อีป๊อปก็ดังว่ะ
เอออีป๊อปป่ะล่ะ
ลองอีป๊อปก่อนมาละ
เอาดิ
เฮ้เห็นอีป๊อปไปหน่อยดิ
ดัง
แล้วจะเอาท่อไปสวมยังไงวะ
ไม่มีแรงดัน
ท่อมันพับท่อมันพับท่อมันพับ
พอเงียบเกิน
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
เอาซีวิกนี่ว่ะ
เผลอๆยางบวมก่อน
กว่ามันจะเบ่งออกมามันกระพือผ้าไม่ไหวนะ
อ่า
เฮ้ยทำไมรถคันนี้เวลาเปิดประตูรถเข้าไปในข้างซ้ายก่อนวะ
เขาเรียกรถฝรั่งประตูซ้าย
อ๋อประตูซ้ายเหรอ
เออรถเมกา
แล้วก็ไปเปิดประตูขวาแล้วก็เดินขึ้นไป
เออ
เอาเร็วลงเต้นเต้น
มา
พร้อม
อุ้ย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 โอ้ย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  เหี้ยตกใจ
เฮ้ยดังนะ
เออ
อารมณ์มันตีดังอยู่แล้วถ้ามันไม่เร่งมันก็ดังอยู่อ่ะถ้ามันแรกเดี๋ยวไป
มันอ้วนมันอ้วน
หลังข้าไปทีแล้ว
อ้าว
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล หันแต่บางนี้หันแต่บางนี้
ไอ้เหี้ยแม่ง ยางแม่งอยู่
ยางแม่งอย่างบวมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเบิ้ลสามชาเบิ้ลสามชา
ถ้าไม่ได้มันคางอยู่อ่ะ
อ๋อลมมันเยอะไงมันคาง
อ้าวกลัวมันระเบิดว่ะยางมันใหญ่จัด
กูกลัวระเบิด
เออ
เฮ้ยดังดัง
แต่ถ้าถ้าถ้ามันไม่ไปยืดตรงท่อมันจะออกตลอด
เออถ้ามันไม่ขยายอะนะแต่มันต้องมีจุดจุดหนึ่งอะจนแรงดันมันพอมันถึงจะเปิดผ้าได้
อ่า
ดัง
เฮ้ยเครื่องยนต์อะ เว็บกล้ามดันลมไม่พอนะ
เว็บคัมไม่ดันเว็บคัมมันดูด
โอ้ยแยะ
อยู่ไหนมาเนี่ย
เออเฮียไม่น่าเรียกตัวเองว่าช่างแต่ดังนะแต่ต้องหาวิธีทำให้มันรัดให้มันอยู่ให้ได้
เออไม่ต้องเปลี่ยนจากตรงเนี้ยให้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ยางเป็นเหล็กเป็นแป๊บเป็นอะไรก็ได้
ไม่พองตัว เชื่อมต่อไว้นะ
เออลองดูดิ
แต่มันดังกว่ามันกระพือเลยมั้ง
อืม
ลองดูนี้แม็กไหม
ก็ได้
ดัง
เหมือนกันก็อย่างนี้แหละ
ก็ดังเงี้ยเนี่ย
ไปลองดูอีกที
แต่มันขับไม่ได้นะ
เออ
ไปลองดู
มันต้องขับได้
ขับไม่ได้หรอกพอเร่งแรงดันจัดมัน มันก็พังเลย
<laughs> ก็ไปแบบแป๊ดแป๊ด มาอีกแล้วครับวนแม่งอยู่สองรอบ
เออเอาเอา เอา
เขียวมันไทยป่ะ
ไม่ต้องเอามือจับไว้
รัดเหรอ เฮ้ยหลบก่อน
ถ้าเกิดเราไม่ปล่อยให้มันหลุดอ่ะมันจะดังค้างขนาดไหน
นะ อ่ะก็ลองดูดิมันหลุดปะล่ะอย่ากลัวดิ
ฮะ
อย่ากลัว
โอ้โหเฮียระเบิด
ระเบิดอะไรไม่ระเบิดหรอก
มันมีทางออกที่ลิ้น
อ่ะอ่ะ
เอายัง
เอา ไม่ต้องเบิ้ล
เพราะว่าใจกลัว
ไอ้เหี้ยน่ากลัวยิบหายสัตว์ยางกระจายเลย
ตัวนำส่ง
เดี๋ยวดิ
<laughs>
เขาเรียกว่าไส้แตกเฮ้ยอย่ามาทำตามมันนะ
อันตราย
ไอ้เหี้ย
อ๋ออย่างมากแค่ยางแตก
เออยางแตก
อืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ที่รู้แม่งดังว่ะถ้าเกิดเราทำให้มันแบบไม่รั่วได้มันคงจะเวลาวิ่งไปปอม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 มันทดลองขับไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่มีพื้นที่
โอ้โห ดัง เออ ทำได้ต้องหลายๆ ตัวร่วมเพื่อที่จะกระจายแรงดัน
กระจอยกระจายแรงดันลม
อืมขนานแรงดันออก
อุ้ยแต่มันดังบนรถไฟเลยทีเนี้ย
เออโคตรเท่เลย
โอ้ โอเคครับทุกคนสรุปแล้ว วันนี้ มีเสียงออกนะ
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
เสียงดังดี
พี่สัส
แรงดันเครื่องสามารถเป่าแทนลมได้นะครับ
<laughs>
เออตอนแรกไม่มีลิ้นตัวเนี้ยไม่ดัง
เออ เออ
ตอนนี้ตัวนี้เมื่อกี้เปิดดูแล้วไม่ใช่ลิ้นพลาสติกนะ
เป็นลิ้นอะไร
เป็นลิ้นแผ่นสังกะสีอ่ะ
เหรออ๋อเป็นสังกะสีด้วยเหรอ
อืม ใช่ใช่
โอ้ดีนี่หว่า
เออตัวนี้ก็ดีอยู่
เออ
วันนี้ก็พอแล้วแม่งวุ่นวายมากเลยสองคันสรุปแล้วดังทั้งหมดนะถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วเดี๋ยวก็มาดูว่า อี พี ต่อไปจะเอาอะไรพี่เลนพี่เลนมาเล่นอีกกับการทดลองบ้าๆบอๆแบบนี้
<laughs>
นะแหมเล่นอย่างนี้ก็สนุกดีว่ะดีกว่าถ่ายคลิปมีสาระอีกอ่ะ
เออ เออ
เอออย่าลืมนะครับ
เออมันมีเสียงตายด้วย
เออปั๊ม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 ไปไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายอ๋ออย่าลืมน้ำยาเคลือบเงาน้ำยาเช็ดยางเคซี่คาครับไปสั่งเลย
ไป อ่ะไปดูโปรโมชั่นกันได้เลย
ใต้ลิงก์นี้ ไปเลยครับวู้